สวัสดีค่ะพบกับร้านโหน่งดีเซลนะคะ เสนาอยุธยานะคะ วันนี้นะคะ เรามาดู <laughs> พี่โหน่งเยี่ยม รถมิตซูบิชิ L200 นะคะ คันคอกคันนี้เลยนะคะ มาจากธนชัยค้าไม้นะคะคลองหลวง คลองสามปทุมธานีนะคะ พี่เขาเป็นเจ้าของโรงไม้นะอ่ะพี่แบงค์L200 นี้เป็นรถคู่บุญคู่บวชคู่บารมี เป็นรถทำเงินทำทองให้พี่เขาตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ ก็ไม่อยากที่จะทิ้งคันนี้ไปเพราะรถคันนี้เนี่ยแบบว่าส่งต่อมาตั้งแต่คุณปู่มารุ่นพ่อรุ่นพ่อส่งรุ่นลูกนะคะ แล้วพี่แบงค์ก็จะส่งให้ไอ้บิ๊กบอสอีกทีหนึ่งนะคะ รุ่นลูกของเขาเนาะอันนี้วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจัดสรรประมาณ
นานแล้ว 5 ปี
วางไปประมาณ 5 ปีแล้วคันนี้นะคะ เป็นยูโรโฟนะคะ อันนี้จัดสรรเรียบร้อยแล้ว
เทอร์โบก็อยู่ได้นะนานนะเนี่ยโอ้พวกนี้ก็5 ปี
เทอร์โบก็ประมาณ 5 ปีเหมือนกันเนาะ
5 ปี
และตอนนี้นะคะก็คือครบ 5 ปีแล้วก็อยากจะมา up version นะคะ เพิ่ม step เกี่ยวกับเรื่องเกียร์ ต้องการเป็น 6 speed ต้องการเป็น 6 speed เลยนะคะ คันนี้นะคะ บอกได้เลยนี่ body รอบนอกเราจะไม่สนใจนะคะ วันนี้เรามานี่เลยขนของขนอะไร เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเกียร์ 6 speed สเต็ปช่างโหน่งดีเซลนี้มันวิ่งได้สักขนาดไหนนี่ให้ดูก่อนนะ เป็นรถคอกนะคะ รถบรรทุกแหนบเนิบเยอะแยะไปหมดนะคะ อันนี้นะ เราจะพอประมาณนะคะ ให้โฟกัสดู body รอบนอกเนาะ
ไปฟังเสียงหน่อย
เอาฟังเสียงนิดนึง อันนี้เกียร์เก่านี่เกียร์เก่ามัดเตรียมคืนลูกค้าอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปดู คอนโซลด้านในนะคะ ที่หรูหรา
อันนี้ยุค 90 เลยนะเมื่อ
สุดเฟี้ยวฟ้าวเลย
5 ปี 6 ปีแล้วก็ยังเป็น กล่อง Pro Speed ที่เราใช้เลือกใช้เนาะแล้วก
อ๋อ ก็ยังใช้
็
Pro Speed เหมือนเดิมนะคะคันนี้
ใช่ ใช่
แล้วก็เป็นสวิตช์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรของเขา
เหมือนขับเครื่องบินแล้วมั้ง
<laughs> อันนี้นะคะไม่ใช่ Lamborghini นะคะ เป็น L200 นะคะ
แต่เดี๋ยวเอาพอประมาณเนาะเพราะว่าช่วงล่างก็หลายปีมาแล้วเนาะถ้าก็ทำมีเล็กโช้คอัพมา5 ปีเหมือนกันนะก็ยังแน่นอยู่แต่อันเนี้ย เราจะยองจะซัดเลยมากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวคลัตช์เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยแล้วก็จะลองดู
อาจจะต้องเปลี่ยนให้มันแข็งขึ้นกว่าเดิมด้วยเพราะว่ารถมันแรงมาก
ใช่เพราะว่า
6 speed นะคะ อันนี้ใส่เกียร์เรียบร้อยแล้ว สุดมากข้างหลัง โอ้โห บอกเลย แรงมาก อันนี้เกียร์5เนาะเกียร์5เกียร์5ยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ140นะคะเห็นชัดๆกันไปเลยนิมนต์หลวงพ่อก่อนนะคะ
ไม่ แรงมาก
6เกียร์ไปแล้ว6เกียร์6เกียร์มาได้นะคะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไม่ไหวแล้วลมเข้าทุกรูเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเพจ Facebook ขับขี่หลังถนนด้วยความไม่ประมาทอันนี้เรามา test run ให้ดูว่าเราใส่เกียร์6
เห็นแล้วก็จำเอาไว้อย่าไปดันตรงเดชอันนี้ของจริงนะอันนี้ของจริง
ใช่ของจริงเลยของจริงนะคะพลานุภาพพลิกแผ่นดินแน่นอนสเต็ปหนึ่งดีเซลแรงดีดีไม่มีทรยศ
เนี่ยเว ลาเราทดเครื่องท้ายเนี่ยให้ดูที่ นี่ให้ดูที่รอบเราจะวิ่งอยู่นี่คือเกียร์6เขาก็จะวิ่งอยู่เนี่ยรอบอยู่พันกับ1,800เนี่ย
อันนี้วิ่งเกียร์6อยู่นะคะนี่เกียร์6อยู่
เกียร์6 เนี่ยมันก็จะแบบ เขาก็จะเดินของเขาเรื่อยๆยาวๆลึกๆไม่ต้องอะไรมาก120รอบอยู่ที่ประมาณ 2,000 เนี่ย เดี๋ยวจะค่อยๆเดินให้ดูเดี๋ยวค่อยๆเดินให้ดูอันนี้เกียร์6นะ
เกียร์6เกียร์6
104รอบอยู่ 2,500 อันนี้ตรงท้าย 3.5 ทดแล้วหนักฝังเลย
ทดเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ
อันเนี้ย 106แล้ว106รอบเป็น 3,000 เนี่ย
พอหายใจไม่ทัน
แต่ว่า
เราจะไม่ชินกับรถคอก
ใช่เรา
แหนบเนิบมันเยอะแยะไปหมดเนาะ
ก็จะขับไม่ค่อยเก่งรถ
แล้วก็มีอะไรเราข้างหลังที่เราจะไปประกอบให้รถลูกค้านะคะรับรองว่าอะไรที่อยู่ท้ายรถนะวันนี้แรงแน่นอนขนาดยังไม่ประกอบยังแรงขนาดนี้เลยนะคะ
ก็ เพื่อนที่สนใจก็
ติดต่อมาได้
โทรมาคุยครับ
แต่เน้นนิดนึงนานนิดนึงร้านนี้นาน
งานหน่อย
นานแต่คุณภาพการันตีแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะโหน่งดีเซลแรงดีๆไม่มีทรยศสวัสดีค่ะ